ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณ
ค่ะ
What's your name?
My name is Garmin Pujet.
ไอ้ยะอืมแม่สะดุ้งแล้วน่ะ <laughs> เอออ่ะจบ
저
คุยกับเพื่อนๆเลย
네.
ใครก็ได้หันกล้องมาทางนี้นิดนึง
ทางไหนคะ
ไม่มันแพนได้อยู่นะ
นี่เหรอ
โอเค ได้ อืม
อืม
หล่อแล้วนะครับ อืม ขอกระจกหกด้านหน่อยทีดิมันฮึกเหิมดิ
อืมสวย
ฮึสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือว่าฝากเพื่อนๆไปที่ห้องของไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่ไหนนะครับ ก็บอกว่าวันนี้แน็กเขาทำงานอยู่นะครับ ผมกับสุดที่รักของเขาแล้วก็ อาจจะไม่ได้สะดวก พี เค นะครับผมอย่างเงียบดีใจคอไม่ดีเลย อืม อืม อืม
โอ้
อันนี้สามารถทาบน มาแล้วอันนี้สามารถทาบนเครื่องสำอางได้ด้วยเลยนะ คือจะทำให้ผิวหน้าของเพื่อนเนี่ย กระจ่างสวยมากขึ้น
อืม
อืม
Sorry.
อ่ะเมื่อกี้กามินใช้สูตรไหนนะคะ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
อันไหนนะที่เมื่อกี้เขาหยิบลืมละ
สีขาว
เนี่ย เนี่ยว่าว่าแนว นี่ snail ใช่ไหม snail
Wow, good, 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 good.
อ้าวสีขาวผิดอัน เป็นออร่า ออ ร่าออร่า
Yeah, yeah, yeah.
ออร่า primer primer
Now, 참, 참,
ช่ำช่ำคืออะไรพี่
참, 참.
ฉ่ำๆไงฉ่ำ
อ๋อ เราก็นึกว่า
ไม่ใช่ เกาหล
You, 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 you.
ีภาษาโอ้
Oh,
yeah
good. Here, here. Sorry.
yeah
Here, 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 here.
ดูจากมือที่เขาจับข้างหลังคอผมนะครับ พวกคุณคิดว่าจะรอดหรือเปล่าล่ะ อืม อย่าเขินครับ อย่าเขินครับผม อืม
โอ้ Thank you ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้ามองตานะครับผม อืม อืม มันเสียงมีความสุขหรือว่าตายวะน่ะ อืม
หอมมะ
เฮ้ย หอมมาก
หอมมะหอมมะ
อืม
Good, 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 good.
อืม อื
Good, good, good.
ม Why don't see my อืม
Really จริงๆ good.
อืม อีกแป๊บหนึ่งโบ๊ะ อืม
โอ้ Charlie good ผิวผิว
ผิว
good ผิว
What do you say?
피부
พี่บู
good ผิว いらっしゃいませ。
อ่า Hi
ありがとうございます。
อืม ภาษา Japanese Japanese Japanese
Japanese.
Hey, you can can you say Japanese?
さあ、さ Sorry, 아, sorry, sorry, sorry. 아,
อ่า
아, 잠깐만 까먹었다. 잠깐만, 잠깐만. 아, 오케이.はじめまして。
ว้าว
あ、私の名前はガミンです。よろしくお願いします。あなたはチャーリーです。
หันมองแบบธรรมชาตินะครับผม เฮ้ยกามิน มองมองสาวแบบธรรมชาติ สมมติสาวสวยเดินผ่านมา
I I can I can your hand.
Yeah.
Yeah. Yeah. Thank you ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็น body สามารถล้างเนื้อทาบนตัวได้ กำไม่ทันกำไม่ทัน กำไม่ทันนะครับผม อืมกำไม่ทันนะครับผมพลาดไปแค่ศูนย์จุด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 โชว์ไปเลยเออทำไมโชว์ไปเลยอ่า กำไม่ทันนะครับผม เสียดายมากเลยนะครับผม ฮึบอืม
Thank you ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ
Thank you Thank you ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แม่งเลยเขินแล้วกินครีมแทนนะ
Thank you.
ยอมยอมยอมขอบคุณมากเลยครับผม
จริงจริง
เออเออ
Here, here, you you different.
สรรพคุณอะไรไม่ต้องพูดแล้วพูดแค่ว่าเอ่ม
Here.
คือผมจะบอกให้ว่าขอบคุณไลฟ์ขายของเกี่ยวกับ body lotion มากนะครับผม
ทุกคนสิ
เออ
Yeah.
วันนี้
Fine.
ผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆ
ดีจริง
ขอบคุณผลิตภัณฑ์นี้
Not good, not good.
Good.
Okay?
อืม
You okay?
โอเค
I I need blue, blue, blue. Blue change please. Thank you.
ขอสีน้ำเงินหน่อยครับ
สีน้ำเงิน
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
บอกวันนี้แม็กกามินน่ารัก
น่ารักทุกวันครับ
อุ้ย
Coming power, Charlie power.
ขออนุญาตหน่อยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
I love you เพลงเพลงร้องนะเพลงร้องไง อ้าว
เอ้า what what's so good เอ๊ะ
แก้แก้ทุกอย่างแก้ไขได้ ทำไมมันเขียนนานเลย no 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 ยังไม่เสร็จยังยังไม่ได้ ยังยัง not perfect.
เพื่อนๆบอกว่าทำไมเหมือนงานมั่นเลยครับท่านแม่ทัพ
No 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 wait wait wait.
Garmin เขาใส่ใจมากเลยปากกาสี ห้ามเก็บหัวใจ
เมื่อกี้เจ๊เอ้ยเมื่อวานเจ๊ปูแห่ขันหมากไปแล้วนะต้นกล้วยมาแล้วนะ
Oh, be careful.
เนียนจริง แม่ทัพ
How many time?
Twenty minutes, twenty minutes. Wait, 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 wait.
จับนานๆแอบเนียนท่าน
Thank you, thank you.
อ่า
แม่ทัพแอบเนียน
อืม
แต่งเลยแต่งเลย
ไหนโชว์หน่อยสิคะดูสิว่าใครจะเป็นคนได้โพลารอยด์รูปนี้ไปหวานมากคุณแม่